ลุงเล่นอะไรมั่วซั่วอีกแล้วเนี่ย ไลฟ์สดตอนเย็นครับ จะล้างรถไลฟ์แพ็คคู่ แล้วก็ถ่ายคลิปไว้หน่อย เพื่อเป็นหลักฐานว่า เราทำจริงๆนะไม่ได้ทำเล่นๆ ไลฟ์แพ็คคู่ครับ เอาน้องจุ๊บแจงเข้าไปดู ได้อยู่นะ เสียงมาภาพมา โอเค จัดไป ลุงจะล้างรถแล้วทีนี้ จุ๊บแจงไว้ตรงนี้ สัญญาณ Wi-Fi มาไหมเนี่ย สัญญาณ Wi-Fi เป็นยังไง แต่เสียง บลูทูธลุงอ่ะอุ้ยอุ้ย บลูทูธไม่ดี โอ้ จัดไปครับ สัญญาณ Wi-Fi เครื่องนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทดสอบอีกรอบนะครับ ไลฟ์สดแพ็คคู่ นี่กล้องหน้า อันนี้กล้องหลังอีก บัญชีหนึ่งครับ แล้วก็เอาจุ๊บแจงมาดู เล่นอะไรขำๆหน่อยครับ บรรยากาศยามเย็นครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เติมกำลังใจให้กันแค่ส่งสติกเกอร์มาลุงก็ดีใจละ อันนี้อากาศแบบฝุ่นละอองขนาดเล็กเยอะมาก ขึ้นสะพานภูมิพลตอนเช้านี่มองไม่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ไม่เห็นแม้แต่เสาสะพานเลยครับ สุดยอดจริงๆ อันนี้อากาศ ดูฝุ่นสิครับ ขมุกขมัวน่าดูเลย เสียงเป็นยังไงสะท้อนไหมกล้องไหม จัดไปครับ ดูน้องจุ๊บแจง สวัสดีตอนเย็นนะครับ สวัสดีคุณพร้อมสมายครับ ผมจัดสองอุปกรณ์ไลฟ์ <laughs> จะล้างรถครับ แล้วก็บันทึกคลิปวิดีโอไปด้วย <laughs> ขอบคุณคุณพร้อมนะครับที่เข้ามาทักทาย เดี๋ยวลุงจะจัดล้างรถนะ สู้เด้อ อ้ายขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมหวัง ว่าน้องหักเขา สองเฮาจึงแยกกันย่าง หมดสิ้นได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคิดฮอดบ่เศร้า เมื่อน้องบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวน กวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อ บ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่า มือถือยังมีชื่อเจ้า แม้เยาเลิกกันนานปีเบื้องหลังการไลฟ์สดไปด้วยล้างรถไปด้วยครับ ดูหน่อยมุมนี้เป็นยังไง แสง สภาพแสงตอนนี้เป็นยังไงครับ แสงจะหมดแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย ไลฟ์ไปหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วครับ จะขอลงไลฟ์นะครับเพื่อนๆขออนุญาตลง เสร็จแล้ว แดดหมดแล้วด้วย แสงหมดแล้ว ยุงก็เริ่มมาแล้วครับพอแสงหมดหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ ลุงมิตรไม่รู้จะทำอะไรก็ ไลฟ์แบบไร้สาระแบบนี้แหละ บันทึกความทรงจำนะครับ มืดแล้วมืดแล้ว โอเคครับผมขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะครับ มี ขอ คุณพลอยเมืองไทยนะครับ น้องจุ๊บแจง คุณพร้อมสมาย คุณพึ่งนุจรินนะครับ คุณกรกุย คุณก๊อฟเป่าปากคุณตั๊กบ้านนานะครับ พิทิพย์ เอฟ ซี หมอหนุ่มกกอกนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลย ลุงมิตรขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผม ไปเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ